สวัสดีพี่ป้านะอาสวัสดีเพื่อนๆจ้าทักทายนะคะที่นี่อเมริกาเพื่อนๆจ้า แมวแม่ อยากกินอาหารเลยนี่อาหารเปียก Come on น้องๆเขากินกันละเหรอแมวแม่นี่เนี่ย You กินแล้วหืมไพเปอร์ ไพเปอร์บอกเอาอีกไหมอ่ะได้ไหมอ่ะ Come on คาซิว you want to อ่ะ เพื่อนนะ อ่ะ คิริ You want it? One. Come on. เดี๋ยวน้องก็กิน Come on. Eat it. อ่ะ กินดิ นี่ค่ะเพื่อน เอ้ยเพื่อนๆจ๋า นี่ สไตล์ง่ายๆสไตล์แบบ กินข้าวไปด้วยนั่งคุยกับเพื่อนไปด้วย เพื่อนจ้ะกินข้าวเนี่ย เติมพลังก่อน พรุ่งนี้ค่อยไปลุยงานต่อ ดีนะมีผักพอไว้ช่วยด้วย มี บรอกโคลีถั่วฝักยาวมีมัน อร่อยไปใหญ่เลยค่ะนะ น้องสาว ดูดฝุ่นบ้าน เอ๋ก็ มีคลิปแนวๆเนี่ยเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อนๆจ๋า เอ๋ก็ คลิปวันพักผ่อนอยู่บ้านก็ทำข้าว พ่อก็ช่วย ทำกับข้าวนะ แล้วก็ บางทีก็มีคลิปเล่นกับน้องมงน้องแมวอย่างเงี้ยเพื่อนๆจ๋า แล้วพาไปเดี๋ยวสักพักนะพาเพื่อนๆไปซื้อของข้างนอกนะ ช้อปปิ้ง แล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปทำงานอีก โอเคค่ะเพื่อนๆ แล้วเอ๋ค่อยมาทักทายใหม่เด้อ เดี๋ยวดูดฝุ่นก่อน